สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะคะ
เดี๋ยวรอพ่อพื้นก่อนเดี๋ยวถ่ายตรงนี้
วันนี้เราจะไป
โอ้ล่าสุดครับ
เรามาถึงวัด
ถ่ายเลย
เด็กชาย
ป่า
แจ้งก่อน
คำฝา ป่าคำฝา
โอ้เด็กชายเด็กมนตรียมทาครับล่าสุดโอ้ยลูกชายของไอ้เสียที่รุ่นเพิ่น
อันนี้ค่ะเป็นตัวแทนของ
นะครับมาเฮ็ดบุญน้ำ
ลุงช่างนะคะ เออ
ยี่สิบบาทนะครับ
เออ
ปลาฝา
ก็ขออนุโมทนาสาธุ
คำป่า
ทุกบาททุกสตางค์ในบุญเด้อพี่น้องบริ
ฝา
ปลาฝาพ่อฟื้นบอกคือปลากระเบน
วาร่วมกันบริจาคร้อยหนึ่งพันหนึ่งแสนหนึ่ง
โอ้
คือเป็นภาษาถิ่น
บริแมนนะครับบาท
คำ
ที่นี่
หนึ่งก็ได้บุญครับ
ปลาฝา
เออ
คือการทำบุญนี่ไม่ได้บังคับให้
อืม ไม่ใช่ปลาหมอเหรอ
ห้าบาทสิบบาทได้เบิดครับได้บุญทอกันนะครับ คือทำด้วยใจนะครับอ่าพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าบ่ได้บังคับให้ว่าให้ทำบุญเจ้าต้องทำแสนหนึ่งต้องทำล้านหนึ่งเพิ่นบ่ได้บังคับเลยครับ
ไปโดน
ไม่ได้บังคับเลยการทำบุญบ่ได้บังคับ
ลูสติกใช่ไหม
ไป
จิตใจ
อ่ะ
ครับเดินทางไปนะครับ
คนนะครับ
เราจะไป
จ้า
ไม่ใช่การบังคับจิตใจใครให้
ทำบุญ นะครับทอดเทียน
จ้า
ทำบุญนะครับ
นะครับกับวัดคำ
อ่า
ปลาฝานะครับ
ป่า ป่า
ตามหลัก
เรา
ฝา
ศาสตร์ของพระพุทธเจ้าเพิ่นสั่งสอนมานะครับบ่แม่นว่า
ที่ทางผู้นำชุมชนได้ ไปบอกบุญกับลุงกับป้าไว้นะครับวัน
จ้า
บังคับกันให้เฮ็ดบุญ
นี้ลุงป้าไม่อยู่
จ้า
ถ้าบังคับแล้ว
นะครับ พวกเรามาเป็นตัวแทนกันนะครับ เรามาได้สี่สหายด้วยกัน
ผู้ที่ทำบุญ บ่มีเงินไป
จ้า
นะครับสี่สหาย
บริจาคก็เป็นบุญก็เป็น
ไปเราไป
สี่สหาย
บุญเป็น
กันเลยครับ
ไป
ไป
บาปนะครับจะเป็นบาปถือว่าเป็นการสร้างบาปให้แก่คนอื่น
อ่า อ่านี่แล้วก็เราก็ตามพี่นวัดไปนะคะ
เออ บริจาคบ่หรือ
เออ
หรือมาฝาก
อืมมากันสามคน
ว่าเฮ็ดบุญต่อที่นี่
เนี่ย
มาฝากนี่
ปุ๊พอฟื้นป้าที่บ้านสี่คนแล้วก็พี่อนุวัฒน์นะคะที่ตามมา
บ่เฮ็ดรถบ่อ่ะเฮ็ดรถก็เฮ็ดยี่สิบบาท เด็กชายพลพงษ์มานะยี่สิบบาทเพิ่นว่าเออเอาจัดไป
ก็เป็นบริเวณ
สาธุ
งานนะคะสิวันนี้ค่ะ
อ่า
โอ้ นี่นะคะ บริเวณงาน โอ้ นี่นะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะวัดบ้านคำป่าฝา
สวัสดีครับ
โอ้ นี่นะคะ
อ๋อ ตัวแทนลุงพลป้าแตนมาแล้วนะครับ วันนี้ลุงพลเดินทางมาไม่ได้ ครับผม อ๋อ ครับก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ ขอขอบคุณมากมีมีมียูทูบเบอร์มาด้วย ครับก็ขอขอบคุณอ่าฝากขอบพระคุณของลุงพลไปด้วยนะครับว่าอ่าทางวัดคำฝานาทวี แล้วก็พี่น้องบ้านคำฝานาทวีนี่ก็ขอขอบพระคุณมาก ที่ได้มาร่วมกุศลในครั้งนี้ แล้วก็
ค่ะ
ครับก็ขอสาธุอนุโมทนาสาธุด้วยครับ
โอกาสหน้าเนาะ
ครับผมอัน
ครับ
ค่ะ
ได้ทานข้าวหรือยังครับ
อ๋อเพิ่งมาถึงครับ
เพิ่งมาถึงเดี๋ยว ทางคณะกรรมการหากับข้าวให้ไอ้หมอตัวแทนลุงพลมาแล้วครับ
ไม่เป็นไรมั้งครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ
กินไปทานข้าวก่อน ครับ ทางคณะกรรมการดูแลด้วยนะครับเพิ่งมาถึงยังไม่มีใครทราบอ่ารถคันดำๆเมื่อกี้ละมั้งผมว่า
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ใช่
ครับ
อา
โอ้นี่วิยาวัจกรชัยยาได้ไปมอบซ่องให้อ่าลุงพลเพิ่นเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า มอบซองให้ลุงพลแต่ว่านี่ตัวแทนของลุงพลมาอันนี้คุณพอทวีนะครับเนาะ อ่าพ่อใหญ่ไม่ไงครับผมเดี๋ยวผมรวมยอดให้อ่าทีมงานลุงพลป้าแตนนะครับ มาร่วมงานในวันนี้ 3,000 บาทนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุน้ำ
นี่ก็เป็นงานนะคะสิค่ะ
ลุงพลเด้อประสบสิ่งใดที่การสิ่งใดก็หาให้พ้นพ้นความปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างสาธุอนุโมทนาสาธุน้ำลุงพลทุกผู้ทุกคนอ่ารวมถึงยูทูบเบอร์ที่มาในมือนี้นะครับนอกก็ขอให้อ่าได้ยอดไลค์ยอดแชร์หลายๆ
อ่า อ่านี่เป็นกองอำนวยการนะคะสิเนาะ เป็นกองอำนวยก เอ่อก่อนนะคะ นี่นะคะสิ อาขอบคุณค่ะ
นะครับสาธุน้ำเด้อ
ก็นี่นะคะ
สาธุเอาไปกินข้าวกินน้ำกัน
นี่นะคะเป็นนี่ อะ
ครับต้อนรับเต็มที่ครับ
นี่นะคะสิอ่าก็เขาจะมีอ่าทางอ่าหมู่บ้านนะคอยต้อนรับเนาะ
นี่บอก
แทนนะคะสิอ่านี่นะคะสิเนาะอืม
สี่คนค่ะสวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเออ เออ
ลุงป้ามันลุงป้ามันไปมุก
อา
เต็มมาแทน
มึงไม่กลัว
มาแล้วมานั่งทานข้าว
นี่นะคะสิ
กับคุณแม่พรแสนโคตรนะครับเนาะว่าต่อยอดได้บาทเท่าหนึ่งร้อยบาทอีก
โรงทานป่าดอกแก้วนะคะ นี่นะคะคือก็
นะครับเนาะ
มีกองยาวด้วยนะคะสิ
อันนี้บ้าน อ่าต้นเทียนเนาะครับเนาะ
นี่นะคะสิ
ต้นเทียน
จำได้ชื่อบ่ได้จำชื่อบ่ได้
นี่ก็เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอ่านให้จดรายชื่อไปก่อนคุณโยมให้จดรายชื่อไปเรื่อยๆก่อนแล้วเราจะประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง
ต้นเทียนของ อ่าหมู่ที่มาช่วยกันเนาะ นี่นะคะแต่งชุดนางรำมาด้วยนะคะสิเนาะ
นะในรายชื่อเจ้าภาพที่มาร่วมบุญ ตอนนี้ก็ขออนุญาตใช้เสียง
แต่ประเพณีแถวอีสานก็จะมี
เอ่อประชาสัมพันธ์สัก
อ่า
ครู่หนึ่ง
ชาวบ้านนะ
ครับขอขอกราบนิมนต์พระอาจารย์ทุกๆรูปนะครับพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรที่เดินทางมาก็ขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ
แต่งชุดเป็นนางรำมาช่วยทุกงานนะแถวอีสานนะคะสิ ค่ะขอบคุณค่ะ
เอ่อพักผ่อนตามอัธยาศัยหรือจะขึ้นไปนั่งที่เอ่ออาสน์ที่ศาลาการประเรียนก่อนก็ได้นะครับผมเพราะว่าสถานที่รองรับอาจจะไม่เพียงพอเพราะว่าฝนมันตกเมื่อคืนนี้
มาแล้วนะคะข้าว นี่นะคะ มาแล้วนะคะ อ๋อนี่ก็มาถึง
เอ่อก็ฝากทางคณะสงฆ์ทางบ้านคำปะฝาช่วยในการต้อนรับ
อ่าเขาก็มีกับข้าวกับปลามาเสิร์ฟเลยนะคะ FC
นะทางคณะสงฆ์ทางครูบาอาจารย์เดินทางมาเด้อพี่น้อง
โอ้โฮนี่นะคะ โอ้พอแล้ว พอแล้วนะคะพี่
เอาเอาเอาข้าวเหนียวน้ำบ่เพื่อเอาแต่ข้าวเจ้า
เอออาเออ
อาเจริญพรคุณพ่อต่อได้เลย
เอาข้าวเหนียวบ่
เอาข้าวเหนียวค่ะ
ครับทาง
นี่นะคะอืม
ผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวไอ้ทางไม้กำหนดการต่างๆเขาที่จะเป็นเวลาแล้วเขาที่แจ้งเรียบร้อยแล้ว
ที่มาร่วมนั้นมีกี่หมู่บ้านมีกี่คณะเนี่ยเราจะได้รำต่อเนื่องไปเรื่อยๆเพราะว่ามันจะได้ไม่ขาดช่วง
นี่นะคะ FC กับข้าวที่เขามาให้เราทานนะคะ FC โอ้นี่นะคะ
นะคุณโยม
อ่าท่านผ
นี่นะคะโรงทาน
สิริชัยด็อกเตอร์นะครับด็อกเตอร์สิริชัยคงงั้นนี่ก็นำทีมมานะครับโรงเรียนมะขามฝานทวีนี่ก็ลงท่านหนึ่งนะครับเนาะคุณครูพินตุนะสิงห์หนันนะครับเนาะนี่ก็ลงท่านหนึ่งอ่าคุณวาสนาทีมงานคุณฝ่าย
โรงทานวัด ป่า ดอนแก้ว โอ้ ทาน โอ้ยสวัสดีค่ะ นี่นะคะ
อ่า คุมฝ่าย
นี่ก็เป็นโรงทาน
คุมฝ่ายเจ็ดเม็ดโอ้ย
ข้าวจี่นะคะสิเป็นโรงทานข้าวจี่
เนาะ อ่าอ่าคุณวาสนาทีมงาน คุ้มฝ่ายเจ็ดเม็ดนะครับลงท่านหนึ่งนะครับอ่านผิดจังไดก็ขอโทษขออภัยนะครับเนาะอาบ่เป็นหยังอ่าคุ้มฝ่ายเจ็ดเม็ด
เขาจองแบบนี้เราคงจะไม่ได้ อะนี่นะคะสิ ไปเขาจะมีโรงทาน
อ่า อ่าคุณแม่ราตรีจันจันทร์นะครับเนาะนี่ก็
นี่นะคะนี่ก็เป็น อ่าบริเวณวัดนะ
อ่าลงท่านหนึ่ง
ก็
อ่าคุณยุคุณแจ็คบ้านนาทวีนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับลงท่านหนึ่งอนุโมทนาสาธุนำนะครับอ่าคุณเปาะคุณคณิษฐาและทีมงานอีกการลงท่านหนึ่งนะครับเนาะ
ใช่เออ เราก็ถ่ายนี่เป็นหน้าปกก็ได้ นะ ค่ะนี่นะคะก็
อ่าจากคุณตั๊กแตนจากเกาหลีสิงคโปร์นี่ก็อ่าลงท่านหนึ่งอ่าคุณแม่สวัยบ้านนาทวีอ่าลงทานหนึ่งนะครับเนาะอ่าสิบสามคุณแม่ลำปัตตานีอ่าปัตปัตตานีนะครับเนาะลงทานหนึ่งอ่าอสต้นนะครับ
อะจ้ะ อะนี่นะคะนี่ก็
เกียรติยศป่ะอ่าอสต้นเกียรติยศที่เพิ่นนะครับ
คงจะเป็น อ่า
ลงทานหนึ่ง
สวยมากเลยนะคะซีจ๋า
อ่าสิบห้า
ขอนี่นะคะก็
เจดวงตาพร้อมทีมงานอีกลงทานหนึ่งนะครับ
บรรยากาศนางรำก็จะมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะคะ
กับแม่หน่อยพี่มะนา อ่าลงทานอ่าเก้านะครับเนาะอ่า
ขอเชิญร่วมงานบุญ
ล่าสุดมีสิบหกลงท่านครับมือนี้
อ่า พุทธเศษ
อ่าพี่น้องเอากระสอบมาเซลเด้อคุณว่า
อะไรนะศิลาเหรอ
อยากเอาไปบ่เบิด
บวชชีพราหมณ์นะ
ครับผม พี่พี่พี่
อ๋อนี่นะคะพี่ก็ก็เรามายังเช้าอยู่นะคะจีก็ก็จะมีโรงทาน
อ่า
นี่นะคะ
ครับอ่าสำหรับลุงท่านนะครับประมาณสามทีลุงท่านนะพี่พี่น้องนะกำลังทยอยเข้ามานะครับเนาะ
เป็นโรงทาน ที่ยืนโอ้รู้สึกอาจจะเป็นโรงทาน ข้าวจี่นะคะสิเป็นโรงทานข้าวจี่
อ่าที่มารวมทั้งหมดแล้วใครมีเป็นประสงค์อะไรก็ตามมัธยาศัยนะครับ
เยอะนะคะสิ นี่นะคะสิ
การนี้ก็ตั้งพอนะพอด็อกเตอร์นะครับที่ใจของงานเรา
อ่านี่นะคะ ก็
วันนี้มาร่วมทำบุญ
จะมีโรงทานเน้นๆข้าวจี่นะคะสิ
นะได้มาตั้งโรงท่านโอ้ยใหญ่โตโหฐานนะครับ
บาท
เอาผู้ใดเอาถุงปุ๋ยพ่อกับต่อ้ย
อะเอานี่นะคะ โอ
รถปิกอัพผมใส่เลยครับเออสบายมากเลย
ใช่มีแต่ยังไม่สุกยืนรอดิ ดูยืนรอเออยืนรอนะคะสิ
เออลงท่าน เอาไปพัฒน์ขอประชาสัมพันธ์อีกทีหนึงนะครับ
มีโรงทานข้าวจี่มาจากไหนเนาะสิ
หลังจาก สี่โมงแล้วเวลาขณะนี้ก็ใกล้จะสี่โมงแล้วนะเออนางรำเขาก็เตรียมพร้อมแล้วก็จะได้รำถวาย
โรงทานคุ้ม ไฟเจ็ด
นะ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันผู้ที่มาร่วมทำบุญ
ดาวนะคะสี ไป ก็นี่นะคะ ก็เรายังมาเช้าอยู่นะคะสี
หลังจากนั้นก็จะเป็นการร้องสารพันเนาะเออ
อันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นโรงทานนะคะ
สารพันยะ
เป็นโรงทานน้ำนะคะสี
เนาะจากหมู่บ้านต่างๆหมู่บ้านไหนที่มาลงทะเบียนเขาร้องหมู่บ้านนั้นจะได้รางวัลที่หนึ่งเมื่อทุกคณะนะครับเออร้องสารพันเด้อ
อันนี้นะคะ ก็ วัฒนธรรมแถวนี้เนาะต้องมีโรงทานนะคะสีโรงทาน
ว่าตาร้องที่เพิ่น
อ่าแจก
หลวงพ่อเพิ่นฝากมาว่า
นี่นะคะได้แล้วนะคะสี
ว่าถ้าเขาร้องในรางวัลที่หนึ่งเบิดว่าสั่นนะร้องสาร
นี่นะคะว้า นี่ค่ะ อ่า
ดึงจนถึงเวลา 12 นาฬิกาเวลาเที่ยงเออก็จะมีการถวาย
เอานี่นะคะ เข้าแถวยาวยืดเลยนะคะตี อ่านี่นะคะเราก็
เอ่อพระตาเพลเนาะเออ12 นาฬิกา
จะไปด้านนี้กันค่ะ ไอตีก็อ่าเราจะมาถ่ายเป็นตัวแทน
หลังจากนั้น 10
อ่า ลุงแค่อ่า
สามสิบสี่สิบห้าสิบหกยังก็จะเป็นการแห่กองยาวเด้อหลังจากการเพลแล้วก็จะมีการแห่แห่กองยาวเนาะ
นี่นะคะ
เออเออกองยาวก็เตรียมไว้อะเดี๋ยวเบิ่งอุ่นเครื่องไว้เด้อ
นี่นะคะตีก็
เออ มันบ่เก่งกับปรับมันเก่งเด้อทางกองเงาเนาะครับเนาะเอออันนี้แห่กองเงาหลังจากเที่ยงแล้วเนาะเออเที่ยงกับทานเพลนะครับ
นางรำ นี่นะคะ มันเดินข้านจะลำบากนะสิเพราะว่ามันแฉะ
ครับตอนนี้ท่านกำนันบุญจันทร์สิงห์นั้นก็ได้เดินทางมาฮอดเนาะครับเนาะลาก็รวมถึงท่านพ่อดรกิติชัยคงนั่น
มันแฉะมากเลย เอาสิไป คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อ่าที่จะมาเป็น
กดติดตาม
ว่าเรื่องเกี่ยวแก่
พิธีกรเป็น อันนี้ปากับท่าน
จ้า
นะครับ
กำนันก่อนนะครับนะให้ท่านกำนันพบปะกับพ่อพี่น้องก่อนแล้วก็
อ่า
สวัสดีครับผม
อ่าต่อไปก็จะเป็นอ่าท่าน
ชัยยาผมนายชัยยาใจกล้านะครับเป็นไวยาวัจกร
กิติชัยเนาะครับเนาะอ่ะ พบปะครับอ่ากำนันก่อนครับผม
วัดคำปลาฝา ตำบลดงเหนืออำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร
อ่า
ภาพที่ท่านเห็นนะครับ เป็นอ่าพระพุทธเจ้าห้าพระองค์
อ่า
เพิ่งหล่อเมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมานะครับ
อ่ะ
โอ
ปี 67 ที่ผ่านมา
้เออ
เอา
เรามีโครงการจะ
ยังไงกะขอ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเรานะครับ
คือเรามีกำหนดการแล้วนะครับ ว่าจะ พุทธาภิเษก
ที่มารวมมา
นะครับ
อืม
ซอยกันมื้อนี้
พุทธาภิเษก
อ๋อที่ป้ายติดไว้นี่ใช่ไหม
นะครับกะ
ใช่ครับ
คะอ๋อ
หลายๆหมู่บ้านนะครับหลายๆตำบล
นี่คือป้ายบอกบุญพุทธาภิเษกนะครับผม
จ้าค่ะค่ะ
นะครับที่
ผมเอามาติดในงานวันทอดเทียนวันนี้เลย
อ่าได้มาร่วม
นะครับ
เออ
อ่ากำหนดการวันที่ 19 ถึง
บุญต่อเทียนของไอ้วัดคำ
อืม
20 มีนา
ประฝานะครับอ่าดีมุกดีใจนะครับเพราะว่าเป็นเอต้นเทียนต้นเงิน
2568 นะครับ ก็ กำลังช่วงนี้กำลังเตรียมเตรียมการเตรียม
ต่างๆนะครับ ก็
เออ
งานหาเจ้าภาพหาประธานสาย
พี่น้องนะครับบ้านไกลบ้าน
ค่ะ
เพื่อระดมปัจจัยมาสร้างในในส่วนนี้นะครับ
ไกล ที่เข้ามานะครับเอาในกา
จ้าจ้าค่ะ
ยังไงก็อ่า
กินข้าวที่น้ำกันเด้อก่อนอื่นนะครับ
บอกบุญมายังพุทธศาสนิกชน
ค่ะ
ก่อนเราจะได้
ทุกท่านที่ได้ยิน
จ้า
ทำพิธีอย่างต่างๆนะครับนะครับ
ข่าวนี้นะครับ ก็ให้มาร่วม ขอบารมีทุกคนทุกท่านให้มาร่วมงานครั้งนี้ด้วย
อ่า มื้อนี้นะครับกับ
ครับผม
อ่า
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอ่ะ
น่าจะมีไอ้
นี่นะคะ
คำว่าฝานะครับคำว่าฝากับ
ก็ สายบุญท่านใดนะถ้าอยากจะทำบุญผ่าน
ต่อเทียนนะครับ
พวกเราก็อย่าลืมนะคะก็เอ่อทำได้กับ
เพื่อเป็นการไอ้ อนุรักษ์รักษา
ลุงกับป้ามาเลยนะคะคลิปนี้ก็
นะครับบุญประจำปีบุญประเพณี
อ่าประมาณนี้นะคะ FC จ๋าก็
นะครับ ของชาวพุทธเฮา
อ๋อผม
ไลฟ์นี้ก็สวัสดีค่ะ
นะครับเพื่อสืบสาน
แจ้ง